บ้านจำปาสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเทคเครื่องเครื่องหั่นนะคะ แต่ทีนี้ลูกค้าไม่ได้ต้องการไปหั่นหมูนะคะ ต้องการไปหั่นใบไม้ วันนี้เราก็เลยจะมาลองเครื่องให้ลูกค้าดูนะคะ ใบไม้นะคะ ขนาดประมาณ
เจ็ดนิ้ว
สิบเจ็ดเซนนะคะ อ้วนประมาณเก้าเซน ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักดูว่าหมดนี้เท่าไหร่ ประมาณสามร้อยแปดสิบกรัมนะคะ เรียบร้อยนะคะ เส้นออกมาสวยเลยนะคะ เส้นเท่ากันหมดเลยนะคะ สามจุดห้า มิล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีค่ะ